ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน หายไปนานเลยค่ะ นี่เราก็มาเปิดซูใหม่นะคะ เป็น Asiana Zoo ค่ะ Minimal Zoo ยังไม่ทันจบเลยนะ ก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าเราอยากทำแบบว่าทำอะไรใหม่ๆแล้วนะ มันน่าจะเป็นเรื่องปกติเนาะ ทุกคนแบบว่าสวนสัตว์เก่ายังไม่เสร็จสวนสัตว์ใหม่ก็ต้องเกิดนะคะ ก็ไปดูกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างทางเข้ากันก่อนเลยนะคอนเซปต์ของเรานะคะ ทางเข้าเราก็ดูเป็น อ่า ตอนแรกดูเป็นสวน zen ไว้นะคะ zen แบบญี่ปุ่นเนาะ เอเชียนาก็เปิดแบบอลังการนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงทางเข้าเราจะทำเป็นคล้ายๆ เขาจะเรียกว่าอะไรดีอะ เรียวกังเหรอคะ เรียวกังญี่ปุ่น แล้วข้างหน้าก็เป็นสวน zen แบบญี่ปุ่นเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ไปดูวิธีการสร้างกันเลย เราก็จะทำแบบเดิมนะคะ คือแบบว่าคลิปของเราเน้นการสร้างแบบง่ายๆ แต่ออกมาดูดีนะคะ มีความไม่มั่นใจเยอะหน่อย <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ใครอยากเอาไปทำตามก็ทำตามได้เลยนะคะ เราทำแบบง่ายๆเนาะ ไม่ได้ยาก อาจจะใช้เวลาหน่อยในการแบบว่าให้มันเข้ารูปเข้าองศาอะไรเงี้ยนะคะ วัสดุก็เลือกแบบแตกต่างได้นะอะไรเงี้ย เราดูแบบว่าเราหาแบบใน Google นะคะ ว่าเราจะทำแบบไหนอะไร แล้วก็มาประยุกต์ใช้ใน ในซูของเราเอานะ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรให้เราใช้บ้างนะคะ ก็ดูกันไปเพลินๆเลยนะ ข้างหลังมันอาจจะดูโล่งๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่เนียนมากนะข้างหลัง เพราะว่าเราทำได้แค่นี้นะคะ เพราะว่ามันมีเส้นประที่เราไม่สามารถ สร้างข้างหลังตรงนั้นได้เนาะ อาจจะต้องมาเก็บรายละเอียดข้างหลังทีหลังนะคะ แล้วก็ ทำประมาณนี้ไปก่อน เอาข้างหน้าดูดี ข้างหลังค่อยว่ากัน ผักชีโรยหน้าสุดๆนะ ค่ะ โดยรวมทางเข้าเราก็จะสร้างประมาณนี้นะคะ แล้วข้างหน้าเราวางแผนไว้ว่า เป็นสวน zen เนาะ อาจจะต้องมีบ่อน้ำ แล้วก็มีสะพานอะไรที่แบบดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับการสร้างข้างหน้านะคะ ตอนนี้เราก็ คลิปนี้นะคะ ไม่ใช่ตอนนี้ คลิปนี้เราก็จะทำแค่ทางเข้าไปก่อนนะคะ ว่าโครงสร้างเราจะ ดำเนินสวนสัตว์ของเราต่อไปในทิศทางไหนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ ขอโทษที่หายไปนานมากๆนะคะ พอดีงานยุ่งมาก เปลี่ยนงานใหม่เนาะ โอเค จะพยายามกลับมาให้เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีเวลาเล่นนะ เราก็จะพยายามมาอัปเดตคลิปให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย